สวัสดีครับในคลิปวันนี้เราอยู่กันที่ตุรกีครับ เมื่อกี้เราเล่นนะครับจริงๆเราอยู่กันที่ร้านพระนครแซ่บจังหวัดอยุธยาครับซึ่งร้านนี้เขาก็จะตกแต่งในสไตล์ตุรกีนะครับทั้งการเสิร์ฟอาหารแล้วก็เมนูชากาแฟต่างๆแต่ด้านล่างนี้จะเป็นแนวอีสานนะครับก็เลยได้ชื่อว่าพระนครแซ่บครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในร้านกันดีกว่าครับเข้ามาด้านหน้าครับเป็นบริเวณที่สั่งอาหารนะครับ
ก็สั่งอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้ แล้วก็โรตี
ไอศครีมอันนี้น่าสนใจครับ
ให้น้องหน่อยนะคะว่าอุณหภูมิด้านหลังด้วยจ้า
นี่ฮะอันนี้น่าสนใจมากครับส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเมนูของทางร้านนะครับเป็นเมนูขนมนะฮะ หน้าตาน่ากินมากครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันครับ นี่ครับขึ้นมาด้านบนก็จะเจอการตกแต่งสไตล์ตุรกีแบบนี้เลยครับ แล้วก็เป็นบริเวณพื้นที่นั่งนะฮะของเราก็สามารถมาหยิบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาตกแต่งก่อนที่จะเป็น prop ในการถ่ายรูปได้ครับ อันนี้เรามาตั้งแต่ร้านเปิดนะฮะร้านเขาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าเลยครับ ก็อาจจะมีอยู่นักท่องเที่ยวมาประมาณ 2-3 โต๊ะนะฮะยังไม่เยอะมากถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปก็แนะนำให้มากันแต่เช้านะครับคนไม่เยอะดีครับก็จะมี prop เอาไว้ให้ใส่ถ่ายรูปนะฮะมีหมวกด้วยครับแล้วก็เปิดเพลงสไตล์ตุรกีนะฮะ ได้อารมณ์บรรยากาศเข้ากันมากครับ เมนูของเรามาแล้วฮะก็จะเป็นเมนูโรตีนะฮะแล้วก็กาแฟครับ อันนี้เป็นเมนูซาเลบนะฮะราคา90 บาทครับ แล้วก็เมนูโรตีใส่นมนะฮะราคา70 บาทส่วนอันนี้เป็นชุดกาแฟตุรกีครับพร้อมกับขนม2ชิ้นนะฮะ ขนม2ชิ้นอยู่ด้านในครับนี่ ชุดนี้ราคา140 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ เรียกว่าไม่เข้มมากนะครับแต่ว่าเขาจะมีความหอมครับ เดี๋ยวลองกินคู่กับตัวขนมนะฮะ ขนม1ชิ้นครับ กินกับคู่กับกาแฟขมๆนะฮะก็เข้ากันดีครับตัวขนมเขาจะมีเหมือนความหวานแล้วก็มีถั่วอยู่ด้านในนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูเซเลบนะฮะเดี๋ยวลองชิมรสชาติกันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนมใช่ไหม หน้าตาคล้ายๆโยเกิร์ตเลย
เป็นนม
เป็นนมเนาะ
แต่
นมเข้มข้นดีนะ
นมแหละ อืม
คือมันมีเครื่องเทศแล้วก็พวกอะไรนะต้องเรียกว่า cinnamon ครับ มันอร่อยตรงนี้นะฮะ จริงๆเมื่อกี้เขาก็มีเมนูไอศครีมด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกเมนูที่น่าสนใจเพราะเราจะคุ้นเคยกับไอศครีมตุรกีใช่ไหมครับก็เดี๋ยวน่าจะสั่งนะ เมนูไอศครีมของเรามาแล้วครับผมสั่งไป2รสนะฮะก็คือไอศครีมวานิลาแล้วก็พิสตาชิโอครับหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะสีเขียวนี่ก็จะเป็นพิสตาชิโอนะครับแล้วก็ไอศครีมวานิลาครับ ถ้าสั่งก้อนเดียวนี่ราคา80 บาทนะครับแต่ถ้า2ก้อนนี้150 บาทครับ
อร่อยดีนะเหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวๆเนาะสไตล์ไอศครีมตุรกี
อืมอืม หอม
เมื่อกี้เป็นพิสตาชิโอนะฮะแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น
เหนียวเหนียว
วานิลาครับ โอ้ดูเหนียวๆมาก
<laughs>
ดูเหนียวมาก
อันนี้หอม
พิสตาชิโอเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ฮะ
ยังเออไม่เคยรู้สึกว่ามีกลิ่นวานิลาด้วย
ปกติเราก็จะคุ้นกับวานิลามากกว่าครับ ชิมตัวไอศครีมวานิลาก่อนนะครับ เหนียวดีนะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นพิสตาชิโอครับ โอ้เหนียวมาก
<laughs>
ต้องใช้2ช้อนช่วยกันนะฮะเหนียวมากครับ เขาก็จะมีเหมือนเป็นถั่วเนาะอยู่ด้านล่างเนี่ย คือถ้ามาร้านนี้ก็แนะนำให้สั่งนะครับไอศครีมอร่อยจริงครับ เนี่ย
จริง
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการมาที่ร้านพระนครแซ่บนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ